สวัสดีจ้า มื้อนี้แม่น้องกะปิมาต่างจังหวัดมาเยี่ยมพี่คนรู้จักจ้ะ ก็ ถ้าเว้าถึงตามภูมิภาคของเยอรมันก็ พี่เขาเจ้าอยู่ ฝั่ง อยู่ภาคตะวันออกจ้ะ พรอยู่ภาคตะวันตก กึ่งกึ่งภาคกลางจ้ะ ภูมิภาคของเยอรมันก็จะมีภาคเหนือ ภาคใต้ ตะวันออก ตะวันตก คือประเทศเฮาเนี่ยจ้ะ มื้อนี้พรสิพาไปเบิ่ง ที่อยู่อาศัย หรือบ้านเรือนของเขาเจ้ามันสิ ต่างกัน จั่งใดจั่งซี้จ้ะ เพราะว่าแต่ละพื้นที่แต่ละภาคภูมิภาคมันสิต่างกัน
นี่
Ferienhaus.
นี่บ่ แม่นติ
แม่นติ เออ เบิ่งรถคันไปดีก่อน
โอ้ย ตำรวจสิมาจับหัวดินี่
อันนี้ก็ของเพิ่นนี่ มันจบแล้วเด้ ก็มีตอนนี้ อันนั้นก็อันเฟเกอร์แฮมแหม
ห้าม
ตะเย็นก็บ่มี เลยที่เห็นมันนิดนึง
นี่ อันนี้ นี่บ้านสมัยเก่าเพิ่นแม่นบ่
สมัยสงครามโลกเลยนี่
สไตล์ อู้ จักปีเนาะ
สงครามโลกครั้งที่สอง ต้องไปเบิ่งว่าจักปี
นี่ นี่จ้ะ อันนี้บ้านสไตล์เก่าเพิ่น
อันนี้หม่องที่เขาเจ้าตายแล้วเขาเจ้ามาเก็บไว้
สมัยเก่า อันนี้จ้ะ
บ่เป็นสุสาน เขาเจ้าตายแล้วเอามาไว้นี่ก่อน ก่อนสิไปสุสาน
พักศพ
ห้องเย็นบ้านเฮานะ
อ๋อ เข้าไปนี่บ่
München der Leben zur Freiheit.
อ๋อ อันนี้คือหม่องพักศพคนตายจ้ะ
คิดว่า
ก่อนที่สิเอาไปสุสาน นี่จะบ้านเก่าสมัยเก่าเลย คือเป็นแบบนี้จ้ะ ตึกเก่า โอ้ย ผู้ใดสิกล้ามานอนนี้ เฮ็ดเป็นห้องพักพร้อม
แต่เรียนวนสำหรับอันนักศึกษา
แม่น
มันถูก เลย ลงไปนั่นก็มีอีกหม่องนึง อันนี้เป็น Pflege ถ้าเก็บ Pflege ที่เขามา คือ Pflege ดีนะ
อันนี้เป็น มันเป็นหม่องเฮ็ดงานหรือบ้านพักพร้อมเนี่ยพี่เตือน
เป็นแค่มาเช้าเย็นกลับ
แม่นบ่อ๋อแม่นหม่องเฮ็ดงานอะเนาะ
หรือมากวดใส่ Pflege นะที่มาย่ามเข้าไปอวดรับแล้วเอาพ่อแม่มาไว้นี่
อ๋อ อุ้ยผู้บ่าวน้อย
อันนั้นก็ผู้บ่าวเนาะ
เอ้าผู้ใดน่ะเสียดำข้างหลังอะน่ะ เฮ้ย เฮ้ย มาถึงโรงแรมแล้วจ้ะ เอาของไปเก็บแล้ว นี่ อันนี้ก็จะเป็นห้องครัว ของโรงแรมจ้ะอยู่ชั้นนี้ ย่างกัน ไปเบิ่งห้อง นี่จ้ะโรงแรม โรงแรม มัน นี่จ้ะ นี่ จะมีจากน้อยๆทีวี ประมาณนี้จ้ะ เตียง นี่
หลายอยู่เด้หลังสงคราม
อันนี้เพิ่น renovate ใหม่
เวทไหม เฮ็ดไหมน่ะ
เขาเอิ้นว่าหยังเพิ่น
ข้างในเขา
อืม
อันนี้ที่สงครามมันบ่โดนน้ำหมู
อันนี้คือคิดจะค่อยไปช่วยเหลือข้างใน
อันนี้โรงเรียน
อันนี้งามเนาะอันหยังนี่
อันนี้อันเก่าแต่สมัยสงครามโลก
อีหลีน่ะ
เออเขาก็สิปรับปรุงนิดนึงนะ renovate ใหม่ซื่อ
เห็นบ้านใหญ่บ่น่ะ100 ปีขึ้นเลย
ตั้งพวกใหญ่กับก่อนสงครามโลกครั้งที่สองหมด
หลังที่อายุน่ะ
จ้ะ
110เอ้ย100กว่าปีนิดๆนี่
จ้ะแต่ว่าเขาเจ้าทาข้างนอกแม่นบ่จ้ะ
เขาเฮ็ด
อ๋อ
ไม่เฉย
เขาตบแต่งเขาอันนี้โอ้ยแต่มาสมัยก่อนมันก็บ่ได้จังซี่เนาะมันก็เป็นแบบ อันถูกระเบิดใช่ไหม
แม่นจ้ะ
ไปตามอันนี้เนาะ
Nordhausen เป็นเมืองที่ระเบิดลงหลายที่สุดสงครามโลก
แม่นบ่
เออ
แต่ลูกระเบิด
มันเป็นหมองทรงเสบียงเขาหมองนี่นะ
อืม
อันนี้ค่ะ
โรงเรียนเด็กน้อย
โรงเรียนเด็กน้อยกับโรงเรียนมัธยม
เด็กโรงเรียน
นำกัน
ผสมกันติ
เออป.1ฮอดป.10
ป.1ฮอด
แล้วก็ไป Berufsschule ไปอันสายอาชีพได้
อ๋อ
วางเฮากับสิม.3เหมือนเนาะ
อันนี้กัน
เขาปิดได้
แต่ว่าเป็นแต่อยู่เนาะ
นี่มันกำลังเจริญนะเพราะ
แม่น
เนี่ย
ว่ามันถือลูกระเบิดมาหลายมันเขากำลังเริ่มต่อเติมบัดนี้เพราะเขาสิสร้างใหม่เขาก็
บ่ อ๋อ
อันนี้ก็คือกันพ่อนนี่อันนี้ก็
เจาะหาระเบิดเขาก็เลยเจอไง
อันสีเขียวๆนี่
คือกัน
หนีสามรอบเราได้ปีนี่
นี่น่ะ
ลูกระเบิดอ่ะ
โอ้ย
อพยพไหมของงานก็เจอเนี่ยเทียอาตัวอยู่ตรงนี้
ถ้าบ่มีโควิดน่ะแม่นตายจริง
บ่
อืม
มีสุปี
เขาก็เริ่ม
แต่ตอนนี้เขาเจ้าก็ยังสแกนหาอยู่แม่นบ่
มันจะเริ่มไง
เขา
จ้ะ
สเก
บ่ให้เฮ็ด
เอ้าเป็นหยัง
เพราะว่ามันยังโควิดอยู่มันสิบ่มีหม้อง
ช่วง ให้พ้นถ้าเจอแล้วเขาก็ต้องอพยพมันบ่ดับมันก็สิมีหม่องให้
พวก
อันนี้คือจังบ้านท่านเขาเลยเนาะ
อันนี้
งามเนาะ
อืมคือจัว
เบิ่งเบิ่ง
นี่นะจั่วนี่
ทางเหนือเฮาอ่ะ
บ้านนี่อันนี้ก็เก่าคือกันตรงเนี้ย
300 หรือ 400ปี
นี่จ้ะนี่
30 ล้าน
นี่นะ
ขายน่ะ
30 ล้านยูโร ให้เขาทางคุณมันราคาหนึ่งหลักแพงกว่าร้านหลังใหญ่ๆตรงนี้นะแม่หลังคาแดงนะ
อืม อืม
มันขายเขาขายบ่ได้เที่ยวมันก็มาซื้อ
มันอยู่ตรงใหญ่ๆขับรถผ่านใหญ่ว่ามันอยู่บ้านเฮาเกินทางสามแพร่งไหม
แม่น
คือเรียกมาปุ๊บมันเห็นเลยนะเห็นบ้านเลยนะ
อันถามมู่ข่อยก่อน
ต้องบอกเอาเป็นเงินไทยเท่าไหร่คิดว่า
เงินไทยตีบ่เป็นวะ
ค่าถามขึ้น
30,000แหมเขาสิเอิ้น
สาม
30 ล้าน30 ล้าน
ว่าน่าจะเป็น30 ล้าน
300,000
300,000 300,000 300,000 ยูโร
300,000ก็บ่แพงเด้
บ่แพงจ้ะ 300,000
3 300,000
แต่300,000 บ่แพง 300,000ก็แค่10กว่าล้านหนึ่งแต่คิดเป็นเงินไทย
แสนยูโร 100,000 ยูโร 3.5 ล้าน
ก็3 ล้าน 5 อ่า
อั
โอ้ย
ก็ละ
นสาม
ก็แค่10กว่าล้านบ่แพง
อันนี้แต่สมัยก่อนสงครามโลกครั้งที่สอง
อันนี้ยัง
สนามเด็กเล่นแม่นบ่จ้ะนี่
สนามเด็กเล่น
อืม
สนามเด็กเล่นจ้ะ
มันเคยมีคนมาป่นตรงนี้นั่น
เอ้าบ่เป็นตาย้านแท้
แต่ไปยาก
ใช่ ปีที่แล้วย่างผู้เดียวบ่ได้ได้เออผู้เฒ่า
เนาะ
เอี่ยมาเที่ยวปีแรกเนาะเอี่ยเห็นยอดตำลึงแถวหนึ่งเลยเอี่ยห่าวไปลวกกินเยอะบ้านนี่
เตะค่ะ
ไม่ตอนนี้มีบ่เหนียวมาใส่กระเป๋าเด้อ
แก มันคืออีหลีนะ
มันหมดแล้ว
ก็กินได้เด้
กินได้บ่พี่หมาย
เออกินได้มันระบายดีดีคือกันเลย
ห่วย
เบิ่งเบิ่ง
เออจำได้อยู่แถวนี้แหละ
เบิ่งอันแคปเพยยังเขายังเป็นอันเก่าอยู่แต่ว่าเขาเอิ้นตะกี้มันเป็นกำแพง
นี่จ้ะ อืม
บานควายเนี่ย
เมืองนะค้อนเนี่ย
ลายโค้งพาไปเปิด
ปากทาง
ค้อน นับเงินยูโรนี่ต้องนับดีๆมันเงินจังได
โอ้
แต่ว่าแพง
อันนี้กำแพงหยัง
กำแพง
กำแพง
จ้ะ
เก่า
เมือง
กำแพง
สมัยแต่
กำแพงเมืองสมัยสงครามโลก
อุ้ยถ้าไปถ้าขับขึ้นไปบ่งเอียงก็โรงเรียนนั่นไหมไอ้ท่าเชแบกเนาะ
นี่จ้ะ
ฟาชั่นแบบ
เออขึ้นไปนั่นเนี่ยที่เป็นโดมเห็นไหม
จ้ะ
แหงตะงามมันสิมีอันไอ้มันสิเป็นบ่องไอ้ยิงปืนไหม
ตึกนี้เป็นไหม ตึกนี่อัน
แล้วมันก็สิเป็น
ตึกนี้คือ
อ๋อ
ตำคล้ายๆว่า
ตึกใหม่หมดเด้อทางนี้
คู่ต่อสู้มานี่
อ๋อค่ะมาฟังนี่เป็นตึกใหม่ที่
เพราะว่ามัน
สร้างหลังจากสงครามโลกบ่
สงครามโลกแม่นจ้ะ
นี่พวกนี่สั่งไม่หมด
จุดนี้นี่ระเบิดสิลงหลาย
อืม
อืม คือ80%ไหมบึ้มเดียวเลยนะ
จ้ะ โอ
พุทธเทียใดพอเทียนั้น
นี่มัน้เพิ่ง นี่มันกำลังเริ่มสร้างขึ้นเรื่อยๆนะ
นั่นเด้ตรงนั้นพ่อพี่กายเนี่ยเฮาได้หนีเนาะ
เนาะ
อืม
จนฮอดบ่ายอันตี 3 ครึ่งน่ะตรงนั้น
อืมอืม
ติ
อืม เขาเฮ็ดใหม่ตรงนั้นน่ะ
โอ้ ตาย้านแท้ แสดงว่าใช้ชีวิตอยู่บนก้อนระเบิดนี่เละหมดเลย
เละหมดเลย
ฟังที่บ้านฝั่งนั้นนี่เขาเจ้ายังเหลือ
ฟังนั้นยังย่างอยู่แต่ว่าฟังนี่มันเป็นกลางเนาะพี่ไหมเนาะกลางเมือง
10 กว่าปี เนี่ยห่างไว้เนี่ยที่เฮาสิย่างไปนี่ตอนที่เตือนว่าเขาสั่งแล้วยังเขา
เขาสั่งแล้วเตือนมาก
เออ ตอนตะกี้เป็นล่างเลยเด้เป็นดินเป็นล่างเลยเด้
เฮาสิย่างไปนี่สิเป็นไอสตัดเขาเด้อ
อันนี้บ้านน้อยบ้านเก่า
อืม
พ่อนเฮาสิย่างไปนี่สิเป็นไอสตัดเขา
อ๋อ โอ้ยพุ่นน่ะผู้โบกรถไหนอ่ะ
เมืองเก่าเขาเลย
แล้วพระอารักขา
อย่างจะ อย่างจะเมียหายที่
บ่แม่น
บ่แม่น
เขายันเฮาตำรถมันเลยเสียเงิน
เออ เออ
อยู่ใกล้กันมาเฮา หนูบ่เคยรู้มาก่อนว่าเขาสร้างนะ
อันนี้แต่สมัยสงครามโลกบ่พังนี่
ตอนที่หนูย่างมาตรงนี้เขายังปิด
ดิ
นี่
ตรงนี้เรียก
เขาให้เข้าบ่ซั่นน่ะ
สงครามโลก แค่ อันปรับปรุงนิดเดียวไหม
อืม
ข้างหน้าเฮานี่ปะมันเป็น
แต่ว่า
นี่ museum นี่ก็เฮ็ดใหม่
เฮ็ดใหม่อันนี้คือบ้านใหม่หมดนี่
แม่นแต่เบิ่งสไตล์บ้านเพิ่น
มันถูกลงหมดเลย
เสียงดังนิดนึงบ่
เบิ่งสไตล์บ้านเพิ่นก็สไตล์ยุโรปสมัยใหม่แล้วเนาะมันบ่คือ
อันนี้เริ่มเป็นสไตล์แบบใหม่แล้วเนาะ
นั่น เนาะ
บ้านแถวนี้แพงเนาะเพราะว่ามันอยู่
แม่น
ใจกลางเมือง
เส้นทุ่ง
แม่นแล้วก็ แม่นหมดเลยทั้งเส้นเลยเป็นเมืองเก่าหมดเลยไอสัตว์
จ้ะ
เนี่ยไอติมร้านนี่
บ่อัน นี้คือบ้านที่บ่พังเนาะแม่นบ่จ้าหรือไง
บ่พัง
แต่ว่าตอนนี้เขาเริ่มต่อเติม
พังก็อาจจะนิดหน่อย
renovate ใหม่หมดแล้วแต่อันนี้อันใหม่อันนี้ใหม่
แม่นบ่
อันนี้อันพิพิธภัณฑ์นะบ้านเฮาเอิ้นเนาะ
เออ แม่น
อืม
มูเซียม
พิพิธภัณฑ์บ้านเก่าของเก่า
แม่น
นั่นเด้
มันปกติมันสิมีงานเด้
นั่นของเก่า
แพงด้วยนี่จ้ะอีหลีเพิ่นเห็นในทีวีเขาขายกันแหม เนี่ย
เนี่ยลง
ของเก่านี่
เนี่ยลงไปนั่นนี่ เนี่ยของเก่าก็มีลงไป
พิพิธภัณฑ์ของเก่าจ้ะ
เนี่ยถ้าลงไปนี่
อันนี้ก็กำแพงเมืองกำแพงเมือง
มัน เนี่ยลงไปนี่มีแต่บ้านเก่างามๆแม่นลง
อืม สมัย
ก่อนสงครามโลก
ไปนี่แม่นหมด
ก่อนสงครามโลกครั้งที่สองจะสภาพบ้านก็สิอยู่ประมาณนี้นะจ้ะบ้านฝรั่งเพิ่นก็จะมาประมาณนี้
ครั้งที่สอง
อู้นั่นจ้ะหลังนั่นทางเก่าค่ะจ้ะแต่ทางในก็คือสภาพแบบ อยู่อาศัยได้จ้ะแค่ว่าข้างนอกนี่ดูเก่าซื่อ
เนี่ย ของเก่ามือสอง
อ๋อ อู้
เนี่ยต้องมาเบิ่ง หาเวลามาเบิ่งข้างในนี่
แพงนะคะเสือ
แต่ว่าแพง
โห
59นะคะ
แต่ว่าแพงของ
เบิ่งนกตัวนี้ 20ออย
กับของเก่าไง
ของเก่า
เนาะ
อืม
แต่ว่างามนะของเขาคุณภาพยัง
เนาะ
นี่เคย
แบบ
นี่จะเบิ่งนาฬิกานี่
เนาะ
อันนี้เป็นของเก่าจากของ
เอาเห็น ในสีตาดีนี่ราคานี่
อืมเพิ่น
เห็นบ่ที่
มาเบิ่งแจกัน139 ยูโร
ปาด
มันเป็น
นี่จ้ะเป็น
เอามันก็คุ้มเด้มันเป็นแบบว่า
แม
สว่ยนะ
สีเป็นคือเขาเอาผลงานไหมเขา
น อีแม่
สวย
โมเดลนะ
อ่า
อันไอเดอะโมเดล
เขาซื้อโมเดลกันเออเขาซื้อ
นี่ป้าเบิ้ง
ไอเดอะโมเดล
เนี่ยเป็นคนมักของเก่านะ
แม่นจ้ะ
เบิ่งแกกันแกกันคู่ งามเนาะ
นั่นคือของเก่าน่ะเห็นบ่ที่มันเสือ ที่ซื้อทองบ่
อันนี้อยู่เนี่ยอันนี้ข้างล่างเขาสิเฮ็ดเป็นให้ดื่มเบียร์
ในแค่เจ้าการ เนี่ย
ข้างล่างแค่ละเขาจะดื่มเบียร์ได้
อันนี้ร้านทำเล็บจ้ะร้านทำเล็บ
เนี่ยร้าน นี่ร้านนวดไทย
นี่เห็นบ่คะอันนี้ก็เป็นร้านนวดไทยจ้ะ
แม่น
นี่จ้ะนี่ละจ้ะร้านนวดในเมียงนอก
เบิ่งประตูนี่งาม
ประมาณนี้จ้ะนี่ มีรูปคุณ
เบิ่งประตูนี่
อู้นี่
เนี่ยประตูเก่าแก่เลย
นี่จ้ะประตูบ้านเขาเราจ้ะประตูบ้าน สมัยเก่า โบสถ์จ้ะ นี่บ้านเก่า